สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันที่ ยี่สิบสอง นะคะทุกท่าน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะทุกคนวันเสาร์นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่นะคะเราจะไปรับชมแนวทางเนาะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะทุกคนคือเป็นการจอเด่นเนาะทุกคน จอเด่นวิ่งลูดเนาะค่ะทุกคนค่ะถ้าสมมติว่าท่านไม่ชอบเนาะทุกคนตัวเด่นนะคะ ที่ใจวางไว้ให้ก็ เลื่อนผ่านนะคะทุกคนค่ะหรือนะคะส่วนคู่ที่ใจจับให้ก็เป็นการหาความน่าจะเป็นเนาะทุกคนมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านค่ะเพราะว่าใจลืมเนาะค่ะเพราะว่าฮานอยมัดรวมใจไม่ได้วางเลขเด่นประจำวันให้ถ้าทุกคนชอบทุกคนก็ ดูในแนวทางอื่นๆที่ใจลงในคลิปได้นะคะในช่องได้นะคะ ไปดูวันที่ยี่สิบเอ็ดทุกคนนะทุกคนใจไม่ได้ ได้ผลน้อยเช้าหลายวันแล้วนะทุกคน ทุกคนก็ดูเอานะคะเพราะว่าใจไม่ได้ดู ถ่ายทอดสดเนาะทุกคนไลฟ์สดนะคะเพราะว่าใจทำงานนะพอเวลาไปค้นดูย้อนหลังมันไม่เจอประมาณนี้เนาะทุกคน ฮานอยนะคะยี่สิบเอ็ดมัดรวมใจให้หกและสามนอยเช้าไม่รู้ผลนอย เอส ดี มาสาม หนึ่ง สาม เก้า สอง หนึ่ง สี่หลุดนะคะนอยอาเซียนมาหก สาม แปด แปด เก้าเด่นมาสามเข้าคู่สาม แปด แปด สามนะคะนอยสตาร์มาหก สาม สี่ ศูนย์ สามนอยสตาร์เด้งสามนะคะทุกคนเข้าคู่สาม สี่ สี่ สามนะคะสาม ศูนย์บริจับให้นอยทีวีมาห้า สอง แปด สอง ห้าหลุดนะคะทุกท่านนอยทีวีนะคะ แล้วก็สามไปเข้านอยไหนบ้างนะคะกับหก หกไปเข้านอยกิจนะคะสอง หก หก สองนะคะ เก้า หก หก เก้านะคะนอยกาชาติเนาะทุกคน แล้วก็สาม สี่ สี่ สามนอยปกตินะคะสาม เก้า เก้า สามนอยปกตินะคะเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าสามมัดรวมจะไหลอยู่พอสมควรนะทุกคนคิด ความคิดของแอดมินนะคะไม่รู้ว่าทุกคนได้กันไหมนะคะก็ แล้วแต่มักพี่น้องคนเฮากะมักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะดวงคนเฮาก็บ่คือกันพี่น้องดวงเฮามีขึ้นมีลงเนาะค่ะ สำหรับนะคะสำหรับวันที่ อ่า ยี่สิบสอง นะคะ ทุกคนผลรวมนะคะ ผลรวมมัดรวมนะคะ ใจก็จะเอามาจากฮานอยแยกนะทุกคนวันนี้ได้สองกับศูนย์นะคะ ทุกคนค่ะได้เลขสองกับเลขศูนย์คู่ก็จะมีเหมือนฮานอยบ้างบางคู่มันฮานอยแยกบางคู่นะคะ คู่บางคู่ก็จะไม่เหมือนนะคะ ทุกคนขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะว่าทุกคนจะชอบตามที่ใจวางให้ไหมมาดูนะคะ สอง สอง สาม สาม สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ดูตัวตัวเลขวันนี้ศูนย์จะจับยากนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะคะทุกคน คู่ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะคะ เลขศูนย์ประจำวันเสาร์ ศูนย์ สอง กับ ศูนย์ เจ็ด แล้วแต่ความชอบเนาะทุกคน คู่ตัวเด่น ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะคะ คู่ที่ชอบนะคะ เจมัก สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ค่ะพี่น้อง เป็นยังไงค่ะพี่น้องมักน้ำใจบอชอบก็ค่อยตามนะคะ ทุกท่านไม่ชอบผ่านเนาะค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะสำหรับฮานอยมัดรวมวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับวันนี้ คลิปนี้เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุภูสุคนพี่น้องสวัสดีจ้า